พร้อมมาเลยแล้วขอหัวใจให้เจนุกรัวๆหน่อย ขอหัวใจให้เจนุกรัวๆหน่อยนะ ขอหัวใจให้เจนุกรัวๆหน่อยค่ะมา1 2 3 8 3 8 1 1 1 7 5ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาแม่กลุ่มฟรียังทันนะเจนุกยังไม่ปิดรับนะคะกลุ่มฟรีเจนุกไม่ต้องสมัครเว็บหวยไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องบูชาของถ้าเจนุกบอกให้เข้าฟรีคือฟรีค่ะนะคะไม่เก็บตังค์นะคะตอนนี้นะคะเข้าใจเห็นใจทุกคนใครที่ยังไม่มีทุนไม่มีเงินรีบกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยตอนนี้ นะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะยังไม่อยากเก็บเงินทุกคนนะคะรอแบบ อ่ะถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ก็อาจใส่เสียใครอยากเสียตังค์ ก็ทักแชทนะคะทักข้อความเพจนี้แต่ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มฟรีที่ยังไม่มีงบไม่มีเงินก็รีบกดเข้าได้เลยเดี๋ยวแอดมินจะดึงทุกคนเข้ากลุ่มตอนนี้ค่ะอ่ะมานะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะใครไม่อยากรอขี้เกียจรอเข้าไปได้เลยค่ะ โอเคมา อ่ะ 6,000 คนไหมอ่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาโอเค 6,000 คนสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะเจนุกเดี๋ยวขออวยพรก่อนนะวันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยเนาะเจนุกนะคะขออวยพรให้กับลูกเพจและแม่ๆทุกคนที่ดูไลฟ์สดเจนุกอยู่ณตอนนี้คนที่กดติดตามเพจเจนุกคนที่ดูไลฟ์สดเจนุกตอนนี้เจนุกขออวยพรให้กับแม่ๆทุกคนในวันปีใหม่ไทยนะคะตอนนี้เป็นฟ้าใหม่ปีใหม่ไทยนะใครที่กำลังเครียดกำลังทุกข์กำลัง ทุกข์ใจอะไรก็แล้วแต่นะคะเจนุกขอให้สิ่งไม่ดีหมดพ้นไป นะคะแล้วเริ่มต้นปีใหม่ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงรวยรวยนะคะโชคดี นะคะโชคดีใครเล่นเลขไหนใครชอบเสี่ยงโชคขอให้เฮงขอให้ปังนะคะสาธุสาธุสาธุนะแม่นะ โอเคมา สวัสดีค่ะสวัสดี 6,400 คนนะคะ โอเคมา ใครพร้อมแคปแล้วอ่ะมา ลิงก์ด้านล่างยังเข้าทันนะ โอเคอันนี้เป็นใบแรกนะคะที่เจนุกนะคะให้ทุกคนไปนะคะอ่ะอันนี้นะคะหนึ่ง อันนี้เจนุกปล่อยไปหลายวันแล้วนะคะ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนะอันนี้คือใบแรกนะคะถ้าใครว่าห่างเยอะไม่ต้องตามนะคะเจว่าเจให้น้อยลงกว่าเดิมเยอะมากแล้วนะ โอเคค่ะแล้วก็เลขความฝันเมื่อวานค่ะโอเค ถ้าคิดว่าเจให้เลขเยอะไม่ต้องตามก็ได้นะ โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะ โอเคค่ะแล้วก็สายด่วนนะคะ สายด่วนเป็นเลขนี้ สายด่วนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆค่ะ โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆนะจ๊ะทันเนาะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะจ๊ะเจ๊นุกว่าไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไรเนาะแม่เนาะ มันไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ โอเคถ้าชอบก็ตามนะ เอาตามที่ทุกคนไหวนะคะใครไม่ไหวไม่ต้องตามนะแม่นะลิงก์ด้านล่างตรงนี้รีบกดเข้าไปได้เลยค่ะ นะคะกลุ่มฟรีเจนุกนะคะไม่ได้เปิดให้บ่อยๆนะคะที่ลิงก์ด้านล่างฝากกดติดตามและกดถูกใจเพจนี้ของเจนุกด้วยนะจ๊ะ ลิงก์ด้านล่างตรงนี้รีบกดเข้าได้เลย รวยๆนะแม่นะขอให้แม่ๆทุกคนรวยๆนะคะ กลุ่มฟรียังทันนะคะแม่ใครที่อยากเข้ากลุ่มฟรีเจนุกลิงก์ด้านล่างตรงนี้ รีบกดเข้าได้เลยจ้ะ กลุ่มฟรีเจนุกยังทันเด้อแม่เด้อกลุ่มฟรีกลุ่มฟรีกลุ่มฟรี bye bye นะแม่นะขอบคุณและสวัสดีค่ะ